มีหลายคนครับที่อยากจะทำศัลยกรรมดึงหน้านะครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า 10 ข้อควรรู้นะครับก่อนที่จะทำศัลยกรรมดึงหน้ามีอะไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ข้อแรกครับที่เราควรรู้ครับถ้าเราอยากจะทำศัลยกรรมดึงหน้าครับนั่นคือเราต้องรู้ว่าหมอเนี่ยทำเทคนิคอะไรนะครับเทคนิคการผ่าตัดดึงหน้ามีเยอะมากครับแต่ส่วนสำคัญที่เราต้องรู้คือว่ามีเทคนิคการดึงในชั้น SMAS หรือไม่นะครับคำว่าชั้น SMAS คือชั้นกล้ามเนื้อที่อยู่ลึกครับผิวหน้าของเราจะมี 5 ชั้นครับชั้นผิวหนังชั้นไขมันชั้น SMAS ชั้นใต้ SMAS และชั้นกระดูกนะครับเยื่อหุ้มกระดูกชั้นที่สำคัญคือชั้น SMAS คือชั้นที่3ครับการผ่าตัดที่ชั้น SMAS เนี่ยข้อดีคือจะทำให้ผิวหน้ามันตึงแล้วก็อยู่ได้ระยะยาวมากขึ้นนะครับที่สำคัญคือมันจะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วย ดังนั้นต้องถามครับหรือเราต้องรู้ครับว่าการผ่าตัดนั้นทำในชั้น SMAS หรือเปล่า ถ้าเกิดผ่าตัดแค่ผิวๆครับข้อดีคือมันผ่าตัดง่ายครับสะดวกรวดเร็วแล้วก็ฉีดยาชาทำแต่ข้อเสียของมันครับถ้าเราไม่ได้ผ่าตัดที่ชั้น SMAS นะครับผลลัพธ์ที่ได้มันจะไม่ยาวนานครับจะตกเร็วครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะดูไม่ธรรมชาติด้วยเพราะว่าเราดึงเฉพาะชั้นผิวแต่ว่าชั้นกล้ามเนื้อลึกเนี่ยมันยังหย่อนคล้อยอยู่ ดังนั้นข้อแรกสำคัญเลยครับดูว่าเทคนิคผ่าตัดคืออะไร แนะนำให้ต้องรู้นะครับว่าผ่าตัดในชั้น SMAS หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิค SMAS plication หรือว่าเทคนิค SMASectomy อันนี้ใช้ได้ครับมีการดึงในชั้น SMAS ก็จะผลลัพธ์ยาวนานมากขึ้น เป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ ข้อที่ 2 ที่ควรรู้ครับก่อนทำศัลยกรรมความงามเฉพาะการดึงหน้านะครับนั่นคือเทคนิคโดยรวมครับเทคนิคโดยรวมนอกจากชั้น SMAS แล้วเนี่ยเทคนิคโดยรวมเขามี concept อย่างไรนะครับ concept ที่สมัยใหม่ปัจจุบันเขาเรียกว่า Modern Facelift นะครับเทคนิคของ Modern Facelift คือแผลเล็กเจ็บน้อยหายเร็วที่สำคัญคือต้องเป็นธรรมชาติครับการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยจริงๆแล้วหมอสามารถดึงได้นะครับดึงให้ร่องแก้มหายทั้งหมดได้เลยดึงให้มันตึงมากๆให้อายุลดลงเกิน 20 ปีทางการแพทย์ทำได้แต่หมอไม่แนะนำให้ทำครับเพราะว่าการทำดึงหน้าเนี่ยข้อสำคัญคือความเป็นธรรมชาติครับถ้าเราดึงหน้าที่มันตึงเกินไปนะครับผลเสียเนี่ยก็คือเวลาเราแสดงสีหน้าครับมันจะแสดงสีหน้าไม่ออกครับมันจะตึงไปหมดนะครับทางภาษาแพทย์เขาเรียกว่าเป็น mask face นะครับคือเวลายิ้มก็ไม่มีร่องแก้มเลยแสดงสีหน้าไม่ได้แล้วหน้าจะรู้สึกตึงบางคนทำตึงเกินไปนะครับหลับตาไม่สนิทอ้าปากลำบากอันนี้คือผลเสียละเพราะมันหนักเกินไปดังนั้น concept ของการดึงหน้าครับเราต้องดึงให้พอดีครับคำว่าพอดีคือดูเป็นธรรมชาตินะครับดูอ่อนเยาว์ลงแต่ว่า ร่องต่างๆน้อยลงแต่ไม่ได้หายไปหมดนะครับเวลาแสดงสีหน้าต้องทำได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ concept หลักของทางโรงพยาบาลบางมดหรือว่าเทคนิคเรียกว่า Modern Facelift เลยนะครับ ข้อที่3นะครับที่เราควรรู้ก่อนทำศัลยกรรมดึงหน้าครับเราต้องรู้ว่าเรากำลังจะทำการผ่าตัดในส่วนไหนนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับในสมัยก่อนครับถ้าเราบอกว่าดึงหน้าเนี่ยศัลยแพทย์จะหมายถึงการดึงทั้งหน้าเลยนะครับการดึงทั้งหน้ารวมทั้งดึงคอด้วยพูดง่ายๆคือรวมหมดเลยทั้งหน้าทั้งคอเนี่ยดึงหมดเลยนะครับซึ่งอันนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยจริงๆแล้วณปัจจุบันไม่ต้องทำอย่างนั้นได้ครับณปัจจุบันเรามีเทคนิคใหม่ที่เรียกว่า segmental facelift นะครับคือเราจะแบ่งการทำศัลยกรรมดึงหน้าเนี่ยเป็นส่วนๆได้เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องดึงทุกส่วนนะครับเราสามารถเลือกเฉพาะส่วนที่เรามีปัญหาได้นะครับถ้าเรารวมหมดก็เรียกเป็น full facelift นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญครับถ้าเกิดเราทำดึงหน้า ทั้งหมดเลยนะครับดึงหน้าทั้ง 4 ส่วนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหวังว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันต้องตึงหมดทุกส่วนที่สำคัญคือระยะเวลาพักฟื้นต้องนานกว่านานขึ้นนะต้องเผื่อเวลาในการพักฟื้นนานขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีการบวมช้ำที่มากกว่าปกติได้อันนี้เราต้องรู้แต่ถ้าในเทคนิคปัจจุบันครับเรามาวิเคราะห์ปัญหากับหมอก่อนหมอจะแบ่งการดึงหน้าเป็น4ส่วนครับส่วนที่1คือหน้าผากนะครับส่วนที่2คือบริเวณหางตานะครับบริเวณหางคิ้วรอยตีนกานี่คือใบหน้าส่วนบนนะครับส่วนที่3คือใบหน้าส่วนกลางกับใบหน้าส่วนล่างนะครับและส่วนที่4คือคอดังนั้นเมื่อเราแบ่งการดึงหน้าเป็น4ส่วนเนี่ยข้อดีคือเราสามารถทำแยกส่วนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตรงปัญหามากกว่าและเมื่อเราทำแยกส่วนเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้นะก็จะตรงกับปัญหาแล้วก็การเจ็บการพักฟื้นก็จะน้อยลงด้วยเพราะเราไม่ต้องทำทั้งหมดนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับก็ต้องรู้ว่าเราทำส่วนไหนและที่สำคัญเราทำแยกส่วนได้นะครับถ้าวิเคราะห์ดีๆเราอาจจะทำแยกเช่นบางคนครับอายุมากแล้วแต่ว่าช่วงบนยังดีอยู่แต่ว่าเริ่มมีร่องน้ำหมากเริ่มมีร่องแก้มอันนี้หมอก็แนะนำดึงหน้าช่วงล่างอย่างเดียวนะครับบางคนเนี่ยใบหน้าตึงหมดแต่มีคอหย่อนเนื่องจากว่าลดน้ำหนักเยอะหมอก็แนะนำดึงคออย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราดึงได้ตรงปัญหาก็เป็นส่วนสำคัญที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับข้อที่4เลยครับสำคัญมากครับถ้าเราจะทำศัลยกรรมดึงหน้าครับต้องมาตรวจวิเคราะห์กับหมอก่อนนะครับว่าความหย่อนคล้อยของเรา1คืออยู่บริเวณใดครับซึ่งหมออย่างที่หมอกล่าวไปแล้วว่าเราจะแบ่งเป็น4ส่วน1เราต้องรู้ก่อนว่าความหย่อนคล้อยของเราเนี่ยบริเวณไหนมากที่สุดอันที่2เราจะมีการ grading ครับคือแต่ละส่วนเนี่ยเราจะ grading วิเคราะห์ว่าความหย่อนคล้อยอยู่ในระดับ1ระดับ2ระดับ3หรือระดับ4นะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญครับเพราะถ้าเราไม่มาวิเคราะห์กับหมอเลยนะครับบางคนส่งรูปมาอย่างเดียวแล้วก็อยากจะผ่าตัดเลยจริงๆไม่ตรงกับปัญหานะครับเพราะว่าความหย่อนคล้อยเนี่ยต้องตรวจโดยเทคนิคการแพทย์ที่ละเอียดนะครับเมื่อเราตรวจวิเคราะห์โดยละเอียดเราจะรู้เลยว่าส่วนไหนจำเป็นต้องผ่าตัดและส่วนไหนไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะครับตัวอย่างเช่นถ้าความหย่อนคล้อยอยู่ที่ระดับที่1กับระดับที่2อันนี้หมอแนะนำว่าไม่ต้องผ่าตัดได้นะอาจจะไปใช้วิธีที่ไม่ต้องผ่าตัดเช่นการทำเลเซอร์โบท็อกซ์ทำ Ulthera เป็นต้นนะครับแต่ถ้าความหย่อนคล้อยในบริเวณใดอยู่ในระดับ3ระดับ4แล้วอันนี้แนะนำให้ผ่าตัดละเพราะว่าการทำอย่างอื่นที่ไม่ผ่าตัดเนี่ยอาจจะช่วยได้น้อยละเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาปรึกษาหมอกันครับวิเคราะห์โดยละเอียดแล้วเราจะทำให้การผ่าตัดแต่ละคนเนี่ยเฉพาะเจาะจงไปหรือเรียกว่าเป็น personalized สำหรับการผ่าตัดแต่ละคนนะครับ สิ่งที่ต้องรู้ข้อต่อไปนะครับถ้าเราจะทำศัลยกรรมดึงหน้าหรือเราอยากจะลดอายุให้มากๆครับเราต้องรู้ว่านอกจากการดึงหน้าเนี่ยหมอมีการเสริมส่วนอื่นเข้าไปหรือเปล่านะครับนอกจากการดึงหน้าเนี่ยจะมีการฉีดไขมันเติมเต็มด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญครับเพราะว่าจริงๆแล้วใบหน้าที่อ่อนเยาว์นะครับจะมีอยู่2อย่างที่ควรทำครับคือทำให้ใบหน้าตึงขึ้นและทำให้ใบหน้าเต็มขึ้นครับเมื่อเราอายุมากขึ้นครับส่วนต่างๆทุกชั้นของใบหน้าเนี่ยมันจะหย่อนคล้อยลงไปใช่ไหมครับอันนี้เราแก้ไขโดยการดึงหน้าแล้วอีกอันหนึ่งที่สำคัญครับคือเมื่ออายุมากขึ้นครับไขมันใต้ผิวหนังมันจะฝ่อลงครับมันจะมีปริมาณน้อยลงดังนั้นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถจะเพิ่มให้ ดูอ่อนเยาว์ได้นั่นคือการฉีด fat กับ PRP ครับซึ่งเราจะเอาไขมันของตัวคนไข้เองนะครับสกัดมานะครับให้มีตัวสเต็มเซลล์และมาผสมกับ PRP คือเกล็ดเลือดของเราเองครับพวกนี้จะทำให้ไขมันเนี่ยอยู่ได้ทนทานมากขึ้นนะครับแล้วมีความปลอดภัยมากขึ้น ดังนั้นครับเทคนิคที่เราต้องรู้อีกอันนึงคือนอกจากดึงหน้ามีการเสริมอย่างอื่นไหม ส่วนเสริมที่สำคัญซึ่งสามารถทำไปพร้อมกันได้ครับนั่นคือเติมไขมันครับเราสามารถเติมไขมันที่บริเวณร่องแก้มร่องน้ำหมากที่บริเวณหน้าผากบริเวณขมับ เติมไขมันได้ทั่วทุกส่วนของใบหน้านะครับเพื่อให้ใบหน้าเนี่ยมีความเต็มมากขึ้น แล้วก็ทำให้คุณภาพผิวนะครับดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญของ Modern Facelift นะครับซึ่งเราจะต้องรู้ว่านอกจากการผ่าตัดดึงหน้า หมอมีการทำส่วนนี้ให้ไหมมีการฉีดไขมันและ PRP เพิ่มเข้าไปกับการดึงหน้าด้วยหรือไม่นะครับ ข้อที่ 6 ครับที่เราต้องรู้ว่าเวลาเราจะดึงหน้าครับนั่นคือหมอที่ผ่าตัดเนี่ยเป็น specialist ด้านนั้นหรือไม่นะครับจริงๆแล้วหมอที่ผ่าตัดจะมี 2 ส่วนครับหมอที่ผ่าตัดเลยเนี่ยก็จบ plastic surgery โดยตรง ก็จะเป็นหมอที่ผ่าตัดทางด้านใบหน้านะครับหรือจบ facial plastic นะครับก็จะเป็นหมอผ่าตัดทางด้านใบหน้าโดยตรงเหมือนกันนะครับอันที่2ครับเวลาเราผ่าตัดโดยเฉพาะการดึงหน้าเนี่ยเราอาจจะเป็นต้องดมยาสลบหรือทำให้ระงับปวดนะฮะให้ไม่เจ็บระหว่างผ่าตัด อันนี้เราก็ต้องดูว่าโรงพยาบาลหรือคลินิกเนี่ยมี specialist ด้าน anesthesiologist หรือเปล่า หรือว่าหมอวิสัญญีแพทย์ ถ้าพูดภาษาง่ายคือมีหมอดมยาช่วยหรือเปล่านะครับ อันนี้สำคัญครับ เพราะว่าหมอดมยาหรือวิสัญญีแพทย์จะช่วยดูแลตลอดขณะที่เราหลับนะครับสำคัญในการที่เขาจะเลือกใช้วิธีว่าจะใช้วิธีไหนในการทำให้เราดมยาสลบทำให้เราหลับนะครับ จะใช้ยาตัวไหนแล้วก็มีการดูแลตั้งแต่ก่อนผ่าตัด ระหว่างผ่าตัดและหลังผ่าตัดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูครับว่า โรงพยาบาลหรือคลินิกนั้นเนี่ยมี specialist ด้าน plastic surgery facial plastic ไหมแล้วก็มีด้าน anesthesiologist ครบหรือไม่ในการดูแลให้ครบถ้วนนะครับ ข้อต่อมานะครับข้อที่ 7 นะครับการผ่าตัดศัลยกรรมดึงหน้าเนี่ยต้องรู้ว่าจริงๆแล้วเป็นการผ่าตัดใหญ่ชนิดหนึ่งครับเป็น major surgery เลย สมัยก่อนเขาถือว่าเป็นการผ่าตัดที่ใหญ่ที่สุดในการทำศัลยกรรมความงามของทั้งตัวเลยนะครับการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยเป็น major surgery ที่ใหญ่มาก แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราพัฒนาเทคนิคทำให้การผ่าตัดเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากมาก แต่อย่างไรก็ตามครับ การผ่าตัดดึงหน้าควรจะมีทีมที่พร้อมครับคำว่าทีมที่พร้อมเนี่ยคือตั้งแต่พยาบาลผู้ช่วยนะครับหมอเฉพาะทางแล้วก็มีห้องพักนะมีห้องพักมีห้องพักฟื้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดที่ต้องใช้เวลาการผ่าตัดมากพอสมควรนะครับ ต้องใช้เวลาพักฟื้นมากพอสมควร ดังนั้นทุกอย่างครับเราต้องดูโดยองค์รวมเลยว่ามีทีมงานที่พร้อมไหม เพราะว่าการผ่าตัดดึงหน้าไม่ใช่ผ่าตัดเล็กๆนะครับ เราต้องคิดเสมอว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่ ต้องใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญและทีมงานที่มีคุณภาพสูงมากนะครับ ข้อที่ 8 ครับ ต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้เลยครับ ในเมื่อการผ่าตัดศัลยกรรมดึงหน้าเป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับ ดังนั้นการพักฟื้นหรือการดูแลหลังผ่าตัดจะเป็นส่วนสำคัญมากครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูเลยว่าการผ่าตัดที่โรงพยาบาลนั้นนะครับ มีห้องพักฟื้นเป็นอย่างไรนะครับ มีพยาบาลวิชาชีพที่ดูแลเราตลอด 24 ชั่วโมงหรือไม่นะครับ อันนี้ส่วนสำคัญคือนอกจากดูเรื่องก่อนผ่าตัดระหว่างผ่าตัดแล้ว เราต้องดูถึงระยะเวลาการผ่าตัดเลยว่า หมอให้นอนโรงพยาบาลกี่วันนะครับต้องเตรียมตัวนะครับว่าจะพักฟื้นที่โรงพยาบาลกี่วัน บางที่นะครับไม่ให้พักฟื้นที่โรงพยาบาลเพราะว่าไม่มีสถานที่เลย อันนี้ก็ต้องดูว่าเราจะทำศัลยกรรมใหญ่แล้วเราจะต้องไปพักฟื้นที่อื่น มันเหมาะสมหรือไม่นะครับถ้าจริงๆแล้วเนี่ยหมอแนะนำว่าต้องเป็นสถานที่ที่มีพยาบาลดูแลตลอดนะครับในการพักฟื้นนะครับแล้วก็มีระยะเวลาพักฟื้นที่ยาวนานพอสมควรให้มันเหมาะสมกับศัลยกรรมดึงหน้าว่าเราทำส่วนไหนบ้าง ถ้าเราทำเยอะแน่นอนก็ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นในโรงพยาบาลที่มากกว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นส่วนสำคัญครับต้องดูตอน post operative recovery ด้วยว่ามีการดูแลที่ครบถ้วนหรือไม่นะครับมาถึงข้อที่ 9 กันครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยในการทำศัลยกรรมความงามทุกประเภทนั่นคือความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นการทำศัลยกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนการซื้อของนะครับ การซื้อของถ้าไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้ซื้อใหม่ได้ แต่การทำศัลยกรรมความงามมันเป็นการผ่าตัดกับใบหน้าของเราครับผ่าตัดกับร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยสำคัญที่สุดครับ ถ้ามีปัญหาขึ้นมาการผ่าตัดแก้ไขทำได้ลำบาก สิ่งสำคัญครับต้องดูเลยครับว่าสถานพยาบาลที่เราจะไปใช้บริการศัลยกรรมดึงหน้าเนี่ยมีมาตรฐานด้านความปลอดภัยอย่างไรบ้างนะครับ มีเครื่องช่วยชีวิตไหมถ้าเกิดปัญหาจริงๆนะครับ มีห้องพักฟื้นไหม มีห้อง ICU ไหมใช่ไหมครับถ้าเป็นโรงพยาบาลเล็กๆ บางทีไม่ได้มีห้อง ICU ไม่ได้มีแผนกที่ช่วยชีวิตเลย ซึ่งอันนี้สำคัญนะครับ ยาตัวยาทุกอย่างนะครับ ห้องผ่าตัดมีความ sterilization มากแค่ไหนนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเป็นอย่างไร อันนี้คือเรื่องของ safety โดยรวมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากครับ การที่จะเลือกผ่าตัด นอกจากเราจะเลือกแพทย์แล้วส่วนสำคัญก็คือสถานพยาบาลเลยครับ ว่าเรามีรองรับพอสำหรับการทำผ่าตัดใหญ่ๆ อย่างเช่นการศัลยกรรมดึงหน้าหรือไม่นะครับ และข้อสุดท้ายครับข้อที่ 10 ครับหลังจากที่เราดูมาครบทุกข้อแล้วเนี่ยข้อที่ 10 ก็อย่าลืมดูนะครับผลงานของหมอนะครับผลงานของแพทย์หรือผลงานของโรงพยาบาลเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วหมอไม่ได้อยากให้ไปดูรีวิวรูปสวยๆทั้งหมดนะครับอย่างแรกเลยถ้าเป็นไปได้ครับถ้าเรามีเพื่อนหรือมีคนที่เคยทำมาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลตรงเลยนะครับจะเป็นข้อมูลที่ผ่านจากประสบการณ์ที่เขาทำมาแล้วโดยตรง อันนี้จะสำคัญกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น customer review หรือว่าเป็นคนที่เรารู้จักและเคยทำไป ถ้าเราถามจากคนนั้นได้ หรือเราเห็นจริง ๆ เลยว่าคนนี้เคยผ่าตัดที่นี่แล้ว แผลผ่าตัดเป็นอย่างไร การดูแลเป็นอย่างไร ถ้าเราสอบถามกับคนที่เคยผ่าตัดได้ที่เขาเป็น customer โดยตรง อันนี้คือดีที่สุดครับ แต่เราทำไม่ได้ก็ต้องดูต่อมาครับ เวลาเราดูรีวิวสิ่งสำคัญคืออย่าดูแต่ข้อดีครับ เราต้องดูรีวิวที่มันเป็นวิชาการทางการแพทย์ร่วมด้วยนะครับ แน่นอนว่ารูปสวยๆมีเยอะครับ แต่ว่าอันที่เป็นหลักการแพทย์จริง ๆ ว่าเราควรจะดูแลตัวเองอย่างไรก่อนผ่าตัด ควรจะ ทำตัวอย่างไรหลังผ่าตัดนะครับมีการพักฟื้นยาวนานเท่าไหร่ พวกนี้เป็นข้อมูลที่จริง ๆ คนไม่ค่อยสนใจอ่านมาก เพราะว่ามันดูไม่น่าสนใจครับ แต่จริงๆสำคัญที่สุดครับ ถ้าเราจะเลือกสถานพยาบาลเลือกหมอ แล้วก็อยากจะทำให้มันจบครั้งเดียวแล้วดีครั้งเดียวเนี่ยจริงๆแล้วการหาข้อมูลในส่วนนี้สำคัญครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับในข้อที่ 10 ครับก็คือเราต้องหาข้อมูลให้ดีนะครับแล้วก็พยายามดูรีวิวที่มีประโยชน์มีข้อมูลทางการแพทย์ครบถ้วน แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการผ่าตัดในการทำศัลยกรรมดึงหน้ากันนะครับ
ไม่ผิดหวังเลยค่ะ เหนือความคาดหมายจริงๆ ไม่คิดว่าตัวเองจะดูดีได้มากขนาดนี้สวัสดี
Look, <laughs> it's unbelievable. And feel younger. <laughs> Very happy. I would highly recommend it to anybody.
ใจชอบมากค่ะส่องกระจกทุกๆวันแล้วมองเห็นหน้าตัวเองแล้วเหมือนเราอายุ ลดลงไป 20 ปีเลยค่ะคุณหมอเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ